สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะชาวธาตุน้ำก็จะประกอบไปด้วยชาวราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงภาพรวมรายปักษ์นะคะ ไปจากกลุ่มเนื้อหาตั้งแต่วันที่16ตุลาคมถึง31ตุลาคม2567นะคะ อาจารย์ขออนุญาตนะคะ สับไพ่เป็นตัวแทนสับไพ่ในการเปิดดวงให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ พลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับท่านมีอะไรบ้างนะ สามเหรียญนะคะไพ่ The Star The Chariot Temperance ราชาดาบ ราชาเหรียญ สามดาบ หกเหรียญ แปดถ้วย ไพ่ Justice อัศวินถ้วย แปดเหรียญ ขอดูหลังไพ่ค่ะโอเคค่ะหลังไพ่ออกมาดีนะคะ อาจารย์มองว่าท่านน่าจะคิดเรื่องเงินนะ มองไพ่ center ก็เป็นเงินนะทั้งสองใบเลยนะคะตำแหน่งตัวตนเป็นเงินตำแหน่งปัญหาก็เป็นเรื่องของเงินนะคะเพราะฉะนั้น ชาวธาตุน้ำน่าจะกำลังกังวลใจในเรื่องของการหาเงินหารายได้เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะเป็นความคิดเป็นความกังวลแต่ท่านสามารถที่จะ หาช่องทางนะคะไพ่สามเหรียญมันคือ การติดต่อเจรจานะคะการประสานงานหรือการหาโอกาสให้ตัวเองก็ว่าได้ นะคะและโอกาสนั้นกำลังจะเติมเต็มความต้องการความปรารถนาของท่านนะคะไพ่ Star ไพ่ Temperance และไพ่หกเหรียญมันคือการ มีโอกาสรับโอกาสจากคนอื่นนะคะเวลาท่านไป contact งานติดต่องานอะไรก็ตามหรือท่านค้าขายอะไรอยู่ก็ตามการขายสินค้าของท่านจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างนี้เลยเงินจึงไหลมาเทมาไอ้สิ่งที่ท่านกังวลเนี่ย มันก็คือเป็นความกังวลก็จริงแต่เป็นความกังวลบนความที่ท่านไฟนะคะไพ่ใบนี้วัว อาจจะไม่ใช่วัวกระทิงก็ได้คือการต่อสู้เพื่อที่จะ make money คือหาเงินอะหาเงินด้วยความสุจริตนะคะไม่ได้ฉ้อโกงนะคะนี่คือไพ่กฎหมายเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงมองว่าปักนี้ชาวธาตุน้ำท่านจะได้ รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะไม่ว่าท่านจะทำอาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องของ นายหน้าก็ได้ได้ค่าคอมมิชชั่นเกี่ยวข้องกับโลจิสติกเกี่ยวข้องกับทางกฎหมาย เกี่ยวข้องกับบัญชี นะคะหรือแม้กระทั่ง พวกร้านอาหารขายน้ำขายเครื่องดื่มขายของออนไลน์คือมันพูดได้หลายเรื่องรู้แต่ว่างานของท่านเนี่ยมันคือปังมากๆนะคะ เพราะว่าการงานของท่านเนี่ยถ้าตำแหน่งก็คือภพกัมมะเนี่ยอยู่ที่ไพ่ราชาดาบ นะคะเมื่อภพกัมมะเป็นราชาดาบจึงแปลว่า ท่านมีความมั่นคงในตัวเองการเชื่อมั่นตัวเองเพราะเป็นไพ่พื้นฐานดวงชะตาด้วย ต่อให้มีปัญหาอะไรเข้ามากระทบ ทุกคนแหละมันบอกว่าเส้นทางชีวิตจะโรยด้วยกลีบกุหลาบมันเป็นไปไม่ได้มันมีปัญหาแต่เราไม่ท้อเรายังมุ่งมั่นไพ่แปดเหรียญนะเพราะฉะนั้นเด่นในเรื่องของการเงินค่ะปักนี้ รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำถึงขั้นบางท่าน มีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่อาจจะเป็นบ้านเนี่ย นะฮะ ราชาเหรียญราชินีเหรียญเป็นบ้านอสังหาได้นะคะหรือบางท่านก็ซื้อรถก็ว่าไป นั่นเป็นสิ่งดีๆหรือบางท่านทำธุรกิจด้าน ในหน้าขายบ้านขายที่ดินก็ได้อย่างนี้ก็โอ้โหค่าคอมมิชชั่นได้เยอะมาก ยิ่งโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินนะคะสำหรับดวงชาวธาตุน้ำนะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย มันจะมีความรู้สึก เขาเรียกว่าปัญหานะคะรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามา ทำให้ท่านมีความรู้สึกว่า คือท่านทุ่มเทมาก กับสิ่งที่ท่านให้ทั้งใจ ให้ทุกอย่างกับเขาท่านทุ่มเทกับคนคนนี้ แต่ผลที่ได้รับกลับมาคือการเพิกเฉย การไม่ดูดำดูดีการไม่เห็นค่านะคะจนกระทั่ง ชาวธาตุน้ำมีความรู้สึกว่าจะไม่ทนอีกต่อไป ความรักเนี่ยเมื่อเราทำถึงที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่ได้มามันคือความเจ็บปวดแล้วจะทนต่อไปทำไมอะไรประมาณนั้นนะคะ ท่านเริ่มที่จะไตร่ตรองแล้ว แบบ คิด ทบทวนหลายรอบอาจารย์มองนั้นคือไพ่ใบนี้มันคือการไตร่ตรอง พิจารณาด้วยความรอบคอบว่า ถ้าเราไม่มีเขาเราอยู่ได้ไหมเรารอดไหมท่านคิดท่านประเมินไว้ละซึ่งท่านมั่นใจอ่ะท่านรอดอ่ะทำไมจะไม่รอดอาจารย์จึงมองว่าถ้าเป็นความรักเนี่ยท่านเทเขานะเทเขาเลย ท่านไปจริงๆนะ move on ค่ะ8ถ้วย แต่พอท่านจะไปจริงๆเนี่ยเป็นประเด็นว่าเขาจะง้อแหละ เขาจะไม่ยอมเหมือนเสียท่านไป เขาจะไม่ยอมปล่อยท่าน นะคะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ชาวธาตุน้ำแหละจะตัดสินใจยังไงว่าจะให้โอกาสเขา หรือเราจะ ไปเดินหน้า ชีวิตข้างหน้าที่มันยังมีโอกาสอีกเยอะอาจารย์บอกเลยเนี่ยไพ่อนาคตออกมาดีออก นะคะเพราะฉะนั้นท่านจึงยังมีโอกาสทุกด้านเข้ามา ขอให้แค่ท่าน เหมือนไพ่คือรอบคอบ ตัดสินใจให้มันแน่วแน่แล้ว ดูจิตของตัวเองให้ดี แค่นั้นเองค่ะท่านจะก้าวข้ามทุกปัญหาได้เลย นะคะนี่ก็คือดวงของ ชาว ธาตุน้ำที่อาจารย์มองเห็นถือว่าดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่าน เทพกวนอูนะคะแล้วก็เทพนักรบพระเจ้าตากก็ได้ขอพรได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของโชคลาภ เทพไฉสิงเอี้ยก็ได้นะคะก็มีโชคมีลาภเข้ามาทำบุญโดยการบริจาคทานกับคนยากไร้ยิ่งให้ยิ่งได้นั่นเองมูลนิธิไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะคะอย่าลืมกรวดน้ำ ถวายบุญให้กับเทพเทวดาอุทิศบุญเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ดวงท่านจะยิ่ง ปังได้เร็ว ร่ำรวยได้เร็วนะคะขอให้มีความสุขเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ